จ้า สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เฮาก็มาเอ็ดบ่อนเลี้ยงเป็ดนะจ๊ะ พ่ออยากเลี้ยงเป็ดเนาะ ใต้เล้าข้าวเฮานะจ๊ะ เฮาก็เลยมาขุดดินเนาะ ให้มันเสมอกันนะจ๊ะ เพื่อที่เวลาเป็ดนะสิมาไข่นะจ๊ะ มันก็สิได้เข้ามาไข่ในนี้เนาะ บ่อนนี้ก็คือสิเอ็ดไว้เป็นบ่องให้เพิ่นมาไข่นะจ๊ะ ทางใต้ก็สิเอ็ดปล่อยให้มันย่างนะจ๊ะ เฮาก็อ้อมด้วยแยงนะจ๊ะ แยงสีดำนะจ๊ะ วันนี้ก็แม่ก็สิขุดอันนี้รอเนาะ เอาขี้ดินนี่ออกนะ แล้วก็เฮาก็ไล่ๆ สิให้มันเท่าเทียมกันนะจ๊ะ เพื่อที่เวลาเข้ามาก็สิได้ง่ายนะจ๊ะ มันสิได้เข้าสิได้ออกได้ง่ายนะจ๊ะทุกคน แต่แม่ก็นี่ทำเอ็ดนี่ท่าพ่อเนาะ พอดีพ่อไปเอาข้าวนะจ๊ะ มื้อนี้ก็สิให้น้องเขยนะจ๊ะ ไปเอาข้าวนะจ๊ะ ไปเกี่ยวข้าวมาเนาะ พ่อก็เลยเอารถใหญ่นะจ๊ะ ไปแก่ข้าวมานะจ๊ะทุกคนจ้ะ แม่ก็เอ็ดนี่ท่าก่อนเนาะ เอ็ดสองมื้อแล้วจ้ะ สิเอ็ด ถ้าแล้วก็คือเฮาก็สิเอาเป็ดน้อยนะจ๊ะ สิมาปล่อย ทั้งเป็ดน้อยเป็ดใหญ่นะจ๊ะ สิมาปล่อยไว้ในนี้นะจ๊ะ เพราะเลี้ยงเบิ่งก่อนนะ ถ้าขยับขยายได้ก่อนแล้วจั่งว่ากันนะจ๊ะทุกคนจ้ะ แม่สิช่วย สิพ่อ สิช่วยพ่อนะจ๊ะ เอ็ดอันนี้ท่าก่อนเนาะ ตอนที่พ่อไปแก่ข้าวนะจ๊ะ เดี๋ยวถ้าพ่อแก่ข้าวมาก็ไปเบิ่งข้าวกันนะจ๊ะ